สวัสดีครับพี่น้องชาวอคสทุกท่านนะครับ วันนี้มีความยินดีจะมาสื่อสารกับท่านเกี่ยวกับนโยบาย GRC ครับซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญนะครับ GRC ก็คือ Governance Risk Management แล้วก็ Compliance นะครับ การกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง การปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อให้องค์การสามารถดำเนินกิจการด้วยความถูกต้อง โปร่งใส ยุติธรรม บุคลากรในองค์กรเกิดจิตสำนึกในการปฏิบัติงานที่ดี ส่งผลให้ลูกค้าเกิดความเชื่อถือ และความมั่นใจในการใช้บริการ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระยะยาว เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และนำสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนขององค์กร อคส.มุ่งมั่นในการบริหารจัดการองค์กรด้วยความโปร่งใส ตรงไปตรงมา สร้างความเชื่อมั่น และความเข้มแข็งทางธุรกิจ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายทางธุรกิจ สร้างคุณค่าให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วน ผ่านการบูรณาการร่วมกันของการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน และการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบองค์กร เพื่อการขับเคลื่อนองค์กรให้เติบโตอย่างยั่งยืนในทุกมิติ การกำกับดูแลกิจการที่ดีอย่างมีจริยธรรม การดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม จึงกำหนดนโยบายการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง และการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบองค์กร ดังต่อไปนี้ 1. การนำหลักการที่สำคัญขององค์การคลังสินค้า และมาตรฐานสากล ด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน และการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบองค์กร เพื่อนำมาบูรณาการร่วมกันกับการขับเคลื่อนในการวางแผนกลยุทธ์ การบริหารความเสี่ยงที่เชื่อมโยงในระดับองค์กร และระดับปฏิบัติการ มาใช้เป็นกรอบในการบริหารจัดการ และการดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายทางธุรกิจ โดยดำรงไว้ซึ่งความถูกต้องสอดคล้องกับกฎหมายและกฎระเบียบ ความมีจริยธรรม ความโปร่งใส ความรับผิดชอบต่อสังคม ต่อชุมชน และสิ่งแวดล้อม รวมถึงการต่อต้านทุจริตและคอร์รัปชันในทุกรูปแบบ 2. กรรมการผู้บริหารและพนักงานทุกคนมีหน้าที่สนับสนุน ผลักดัน และปฏิบัติตามนโยบายด้านการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน และการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบองค์กร ตามที่องค์การคลังสินค้ากำหนด ทบทวนประสิทธิภาพและประสิทธิผลของกระบวนการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้การวัดผลของระบบงานและการแจ้งเหตุ เมื่อพบการปฏิบัติที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมาย กฎระเบียบองค์กร รวมถึงรายงานปัญหาจากการปฏิบัติงานให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ เพื่อปรับปรุงแก้ไข ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงที และสื่อสารไปยังผู้มีส่วนได้เสียทุกกลุ่มได้อย่างถูกต้องและน่าเชื่อถือ และทันเวลา นอกจากนี้ ต้องมีการสร้างวัฒนธรรมและบรรยากาศการจัดสรรทรัพยากร และการสนับสนุนกิจกรรมในด้านต่างๆ อย่างเหมาะสม 3. สนับสนุนการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและดิจิทัล มาใช้ในการเพิ่มช่องทางและโอกาสในการพัฒนาการดำเนินงานเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง การควบคุมภายใน การปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบองค์กร และมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจกันในการดำเนินตามนโยบาย GRC เพื่อนำพาองค์กรของเรา สู่การพัฒนาอย่างมั่นคงยั่งยืนต่อไป ขอบคุณครับ